ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ได้ถือกำเนิดร้านอาหารจีนสูตรดั้งเดิม สืบทอดมาจากเมืองหมี่โอ้ของจีน ซึ่งถือเป็นตำนานความอร่อยที่อยู่คู่กับจังหวัดนครสวรรค์มากว่า สี่สิบ ปี ภายใต้ชื่อ ภัตตาคารเล่งหงนครสวรรค์ ภัตตาคารเล่งหงนครสวรรค์ก่อตั้งโดยนายยี่สงแซ่ตั้ง โดยมีนางโสภิตแซ่ตั้งเป็นผู้บริหารงาน แรกเริ่มภัตตาคารเล่งหงนครสวรรค์เปิดให้บริการอาหารจีนหลากหลายเมนู และยังมีติ่มซำนึ่งสด มีอาหารที่ขึ้นชื่ออาทิ หูฉลามน้ำแดง อส่วนกระทะร้อน ขนมจีบแป้งสด ปอเปี๊ยะทอดเป็นต้น ลูกค้าที่มาใช้บริการส่วนใหญ่จะเป็นชาวนครสวรรค์ และทางภัตตาคารยังรับจัดโต๊ะทัวร์ชาวจีนที่เข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยอีกด้วย ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ภัตตาคารเล่งหงนครสวรรค์ได้ย้ายมาเปิดกิจการที่สมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนนครสวรรค์เป็นอาคารสองชั้น มีห้องจัดเลี้ยงในโอกาสต่างๆ มีบริการรับจัดโต๊ะจีน โดยมีนางสุจิตรานำเจริญเป็นผู้บริหารงาน ซึ่งได้พัฒนารูปแบบโดยมีครัวกลางอยู่ที่อำเภอโกรกพระ เป็นศูนย์กลางจัดเตรียมอาหารเพื่อส่งไปยังร้านและโต๊ะจีนต่างๆนอกสถานที่ มีห้องเย็นคุณภาพสูง ระบบควบคุมอุณหภูมิที่ได้มาตรฐาน มีระบบการทำงานที่ทันสมัยและได้คุณภาพ จนสามารถขยายบริการรับจัดโต๊ะจีนไปได้ทั่วประเทศ ด้วยวิสัยทัศน์และการให้บริการ ภัตตาคารเล่งหงนครสวรรค์ไม่เคยที่จะหยุดยั้งวิจัยและพัฒนาสูตรอาหารต่างๆ จนได้อาหารสไตล์จีนแต้จิ๋วในแบบฉบับเล่งหงนครสวรรค์ และยังได้รังสรรค์ความอร่อยที่หลากหลายลงไว้ในเมนูของเราอีกด้วย จากอดีตจนถึงปัจจุบันกว่า สี่สิบ ปี ที่เราได้พัฒนาคุณภาพและการให้บริการมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อความสุขของลูกค้าทุกๆท่าน จนมาถึงวันนี้ เราจึงได้เริ่มเปิดตัวภัตตาคารเล่งหงนครสวรรค์ใหม่ ที่จะทำให้ลูกค้าทุกท่านที่ได้มาสัมผัส ดื่มด่ำไปกับบรรยากาศที่มีกลิ่นอายความเป็นจีนร่วมสมัย การออกแบบตกแต่งที่ลงตัว ความหรูหราอลังการของสถานที่ อีกทั้งยังมีมุมกาแฟสดที่หอมกรุ่นไว้รองรับ ร้านเบเกอรี่โฮมเมดที่ทำสดใหม่ทุกวัน รวมถึงการให้บริการที่ลูกค้าทุกท่านต้องประทับใจ
คือครอบครัวของเราเนี่ยเป็นครอบครัวที่รักการทำอาหาร ตั้งแต่รุ่นอากงคุณแม่ทำอาหารในห้องครัวมาตลอดนะคะ เราก็เลยรู้สึกว่ามีการซึมซับในการทำอาหาร create อาหารรังสรรค์อาหารออกมาใหม่ๆ แล้วก็พร้อมใจที่จะบริการอย่างเต็มเปี่ยม การเปิดภัตตาคารเล่งหงนครสวรรค์แห่งใหม่นี้ จะประกอบไปด้วยผู้บริหารเนี่ยสามคนพี่น้องซึ่งเป็นชาวนครสวรรค์โดยกำเนิด มีพี่นะคะสุจิตรานำเจริญ เป็นผู้บริหารทางด้านเกี่ยวกับเรื่องครัวกลางนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาและวิจัยผลิตภัณฑ์ แล้วก็หาแหล่งเงินทุน ส่วนผู้บริหารท่านที่สองก็คือคุณมารุตชาวปรีชานะคะ ก็จะดูแลเกี่ยวกับทางด้านการจัดเลี้ยงทั้งในและนอกสถานที่ สำหรับอาหารที่อร่อยสดสะอาดร้อนๆเนี่ยต้องเป็นคุณโจ้เลยนะคะ แล้วก็ท่านที่สามก็คือคุณมารยาทชาวปรีชา ซึ่งเป็นน้องคนเล็กจบมาทางด้านการตกแต่งภายใน ก็จะเป็นผู้บริหารแล้วก็ดูแลเกี่ยวกับภัตตาคารเล่งหงใหม่นี้ทั้งหมดนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับเรื่องการจัด organize การจัดสถานที่ให้สวยงามรังสรรค์ออกมาให้ดูอบอุ่น แล้วก็เหมาะสมสำหรับทุกๆท่าน โดยพวกเราทั้งสามคนเนี่ยคาดหวังว่าภัตตาคารเล่งหงนครสวรรค์แห่งใหม่นี้ จะเป็นห้องครัว ที่รังสรรค์อาหารสดสะอาดอร่อยสำหรับทุกๆคน และเอ่อเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่สำหรับคนนครสวรรค์ทุกกลุ่ม นอกจากนี้ยังเป็นสถานที่สำหรับแขกผู้มาเยี่ยมเยือน ในจังหวัดนครสวรรค์
ภัตตาคารเล่งหงนครสวรรค์แห่งนี้ตั้งอยู่ที่ถนนสายก่อโตโยต้าดรีมแลนด์บนเนื้อที่กว่า สาม ไร่ เป็นอาคาร สอง ชั้น มีห้องจัดเลี้ยง คาราโอเกะ วี ไอ พี ขนาด สิบถึงหนึ่งร้อย คน ห้องจัดเลี้ยงขนาด แปดร้อย ที่นั่ง ที่จอดรถกว่า สามร้อย คัน สามารถรองรับงานอีเวนต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงาน งานเลี้ยงสังสรรค์ ประชุมสัมมนา พร้อมบริการอาหารไทย จีน และซีฟู้ด อีกทั้งยังรับบริการจัดโต๊ะจีนทั่วประเทศ ภัตตาคารเล่งหงษ์นครสวรรค์มีความตั้งใจที่จะให้ภัตตาคารแห่งนี้เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่สำหรับชาวนครสวรรค์ตลอดจนเป็นสถานที่ต้อนรับบุคคลต่างๆรวมไปถึงนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศที่ได้มาเยือนจังหวัดนครสวรรค์ เปรียบเสมือนอาหารในห้องครัวของทุกคน